สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขตารางดำ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น หนึ่ง เก้า สาม ห้า แปด สี่ ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม เลขเด่น หนึ่ง ห้า เก้า เข้าสามตัวบน เก้า เข้าหลักสิบล่าง นำเลขเด่นเลขตารางดำมาจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สาม สี่ สาม ห้า สาม แปด สาม เก้า สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เก้า ห้า แปด ห้า เก้า แปด เก้า นำมาเทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี มีชุดตัวเลขที่ชนกับชุดสามตัว สาม ห้า แปด ห้า สี่ แปด สี่ แปด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ชุดสองตัว สี่ ห้า ห้า แปด สี่ แปด ห้า เก้า สี่ เก้า สาม ห้า เทียบชนกับลาภผลพูนทวีสิทธิ์หลวงพ่อเนื่องชนกับชุดสองตัว สาม สี่ สาม เก้า เทียบชนกับเลขแปดทิศชนกับชุดสองตัว หนึ่ง สาม แปด สาม หนึ่ง สี่ แปด สี่ หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุดสองตัว สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เก้า แปด สาม แปด ห้า แปด เก้า เทียบชนกับแม่ทำเนียนชนกับชุดสองตัว หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ